สวัสดีครับ เอฟ สาม นะครับ
สวัสดีครับเอตอนสาม
<laughs> ไวเนอะเออ
เหมือนเราจากกันไม่กี่วิเองอ่ะ
ใช่
เออแล้ว
เนี่ยตอนนี้ผมขุดอย่างเดียว เฮ้ย ข้างบน ข้างบนมีคนอยู่
สีอะไร
elephant บนหัวผม
พี่พี่เองอะไรอ
ใจตกใจคิดว่าสีอื่น
อ่า
นี้ผมว่าสีอื่น
เขาน่าจะ full HD
เราน่าจะได้เปรียบสุดนะถ้าเลือดอะ ถ้าเลือดเราโอเคนะเราไม่นี่แต่
ใช่
ใช่ใช่
ว่า
แต่ของเนี่ยสิ
ของใช่
ใครพอจะมีแบบเพชรที่ไม่เอไอไอ iron ที่ไม่ได้ใช้ไหม
มีมี
iron ที่ไม่ได้ข้าง
โอ้มีค่ะ
เออ
ล่างที่อยู่ข้างล่าง
โอเค โอเค เดี๋ยวลงไปหา เดี๋ยวลงไปหา
ผมมีสามสิบเอ็ดก้อนกันละก้อนกันละก้อนกำลังเผา
เออ x ลบห้าร้อย
เฮ้ย เจอเพชรอีกแล้วแม็ก เพชรเพชรเพชรที่เดิม
ดีดีดี
x
ดีมาก
เดี๋ยวพี่หาก่อน
ลบห้าร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เอ่อ x ลบสามร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อ๋อพี่ตอนนี้ตอนข้างบนเช้า ตลอดละ
โอเค โอเค ผ่านไปสี่สิบนาทีแล้วนี่
ลบสามร้อย
โอเคได้ไปสองก้อน
x ลบสามร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ครับผม
แล้วก็ y เท่าไหร่นะครับ เอ้ย z z z
Z ห้าร้อยสี่สิบครับ
แม็ก
เต้เจอไดมอนด์
นี่
เรื่องของครับ
โยนให้ละ
รู้สึกเหมือนใกล้ถึงใกล้ถึงแล้ว
มา มาลงตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีทางเข้าถ้ำอยู่อะ
อุ้ย อุ้ยข้างหลังอีก
ระวังพี่ระวัง
หลัง
พิกัด
เดี๋ยวผมขอพิกัดได้ไหม
จากนี้จะไม่มีกลางคืน
เดี๋ยวนะพี่บอกพิกัดให้นึงนะ
เอ้า
สักครู่สักครู่ เอ่อ
ตรงนี้น่าจะเยอะว่ะเดี๋ยว
ทางออกถ้ำ ทางออกถ้ำ ทางออกถ้ำอยู่ไหนวะ
พี่ border border พี่
จริงเหรอ
เฮ้ย border บีบมาแล้วทำไงนี่เนี่ย
ขึ้นมาเร็ว ตอนนี้อยู่ที่
เฮ้ย
x ลบสี่ร้อยสี่สิบ ถ้าหน้าถ้ำนะ หน้าปากถ้ำเลย
แม็ก เราต้องขึ้นทางไหนวะแม็ก
ตายละ
แย่ละ
ตรงนี้มันน่าสำรวจมากอะแม็ก จริง
ขึ้นมาก่อน
โอเคขึ้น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 
ตรงไหนนะ
เอ่อ x x ลบสี่ร้อยสามสิบ
มาละ
x ลบ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว x ลบสี่ร้อยสี่สิบ
แล้วก็ y z นะครับ
ๆแม็กทำทางขึ้นใหม่เลยแม็ก
z เป็นห้าร้อยหกสิบครับ นั่นเลยคือหน้าถ้ำเลย ทางเข้า โอเคหวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดี
ขึ้นแล้วล่ะพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่รอกันอยู่ข้างบนแล้วนะ
ขึ้นทางไหน
ไปพี่เดี๋ยวผมรีบขึ้นไป
โอเค
ปึ๊บ
อุ้ย skeleton skeleton skeleton
ระหว่างนี้หาแอปเปิล
กำลังตามแม็กไป เลยแม็กไปเลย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 
ที่เราจำเราจำทาง
อู้เจอบัว
เจออะไรนะ
เราจำทาง
เจอบัว
บัว
ว้าว
เออเห็นเหมือนกัน
วัวเหรอ
บัวเจอแล้ว
เยี่ยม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 พี่เราถ้าเราจำทางที่เราไอ้นี่ได้เราก็น่าจะรอดนะพี่ให้เราขุดมา
ไหน ทางไหนนี่
ไหนพี่
อุ้ย
พี่ไม่เจอใครเลย
ไหนนี่
แมงมุม
เจอบัวเหรอ
พี่ขุดเลยพี่
เท่าไหร่นะสี่ร้อยหรืออะไรนะ
ขุดเลย
นี่ไง นี่ไง อยู่นี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ขวา ขวา บนต้นไม้ บนต้นไม้ ขวา ข้างหลัง ข้างหลัง
ครับ
อ่า โอเค เห็นแล้ว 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 โอเคเจอน้องหนุ่ยละ
ไปเรื่อยๆเลยแม็กไปเรื่อยๆพี่กำลังจะ
นี่เลยก็ได้
น้องนุ้ย
ตามขึ้นไป อันนี้พี่กำลังโลภอยู่
ต้องให้แกตลอดเลย
พี่ผม
ไอ้แม็ก
พี่รีบมาเลย พี่
ขึ้นได้ไหมสองคนนั้น
ขุดงี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ลงไปให้ดูชื่อแล้วกัน
ขุดเผื่อด้วยฮัลโหล
ระวัง skeleton นะ
มาอยู่มาอยู่
ไม่เป็นไรแต่พี่ขุดเองก็ได้
รีบ
อยากได้ธนู
ธนูมันต้องมีใยแมงมุมอะ
หมันไส้
ไหนสองคนอยู่ไหนพี่ไม่เห็นชื่อเลยนะเนี่ย
เรากำลังอยู่ในที่ที่เรียกว่า
พยายามไปข้างบนอยู่พี่
โรแมนติกสุด
ไม่นะ
เจอพื้นดินแล้วเจอพื้นดินแล้วอ๋อไม่ใช่เหรอ
จีจีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเหมือนจะมีคนตกตายอะน่ะ
มีคนตายไปแล้วอีกคนนึง
ออกซิเจนอ้าวรีบอีกหนึ่งคน
ๆเอาแล้วครับ
เอาละค่ะ
กำลังไปนะพี่
เอาเว้ยเอาเว้ย
เราอาจจะเป็นทีม
ที่ดีก็ได้นะอ่า
ที่
ที่เหลือทุกคนตกตายหมด
ฮะ อ๋อคือเขาตกตายหมด
โอ้ย
อุ้ย
เต้
ใช่ใช่
อะไรพี่อุ้ยเกือบโอเคพี่
เต้เป็นไร
เท่อย่าตกลาวานะ
เต้ไม่ใช่เท่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ก็เต้โป
เต้นะเต้อย่าตกนะ
ถ้าตกลาวาจะโดนทรายทับตายนี่แหละ
อุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
อุ้ย
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
อะไรพี่ขุดขึ้นเลย
โอเค
นี่ไงเจอแล้วตัวการ
โอเคทิ้งของก่อนของเยอะไปหน่อย
อืมข้างบนเป็นภูเขาเนี่ยถ้าเป็นภูเขามันจะเจ๋งมากเลย
โอเค
ของก็จะพัง
ตอนนี้ทุกคนขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อย่าง
ยัง
ใช่
อ้าว
เอาเหรอ
กำลังพยายามอยู่ครับ
คือ
สองฮีโร่สองฮีโร่กำลังอยู่ข้างล่างอย่างสงบ
เอาแล้วอ๋อ
ไม่สงบตอนนี้รีบตอนนี้รีบมากพี่ขุดทางตรงไปเรื่อยๆก็ได้นะพี่เดี๋ยวพี่ติดแล้วมันจะตาย
โอเค
ทางตรงไปด้วยแล้วก็ขุดขึ้นด้วย
ระหว่างนี้เราก็หาแอปเปิลใช่ไหม
อืม
โอเคโอเคโอเค
แอปเปิล
เออตรงนี้ตรงนี้ยังไงครับ
แอปเปิล
ตรงนี้คือที่พักเราหรือว่าไง
ตอนนี้คือที่ลงเหมืองกันอะแล้วแม็กกับเต้อยู่ข้างล่างอยู่เลยอะ
อืม
อ๋อ
มันก็ไม่เชิงล่างแล้วพี่ผมขุดมาโคตรไกลยังไม่ถึงเลย
โอเค เอาเหรอโอเคงั้นไปตรงไหนก็ว่ากันแล้วกันนำเลยกันพี่ตาม
อะผมว่า ขึ้นไปข้างบนแน่เลย
ตรงไหนครับ คือเราอยู่ตรงนี้นานไหม
ไม่น่านานนะ
ไม่นานแล้วไปเลยไปก่อนเลย
ไปไหนต่อดีครับ
พยายาม
เฮ้ย
แอปเปิล
ไปทาง border ครับ อยู่ใกล้ๆ border
โอ้เป็นภูเขาจริงๆไหมแม็กมึงถึงยัง
โอเค
ใช่ผมหนึ่งร้อยละยังไม่เจอเลยไม่เจออะไรเลย
ภูเขาเหรอ
แล้ว
ขุดมาบนภูเขาอันนั้นหรือเปล่าที่เรา
ขุดเจอภูเขา
ใช่น่าใช่
ลองออกมาตามพิกัดได้ไหมเดี๋ยวพี่บอกพิกัด
ผมได้ยินเสียงวัว ฮะ
เฮ้ยพี่เจลาปิส
พิกัด พิกัด x x ลบสี่ร้อยอ่ะ z มันห้าร้อยแปดสิบอ่ะ
โอเคพี่ถึงพื้นพื้นดินละอ๋อผมเจอ name tag พี่รู้สึกโล่ง
เจอแล้วใช่ไหม
โอ้พี่ภูเขาจริงๆนะ
โอ้โห
ใช่มันเป็นภูเขาสูงแล้วตอนนี้บีบมาแล้วอ่ะกำแพงอ่ะ
ที่บอร์เดอร์
เองเห็นชื่อพี่ไหม
เห็นแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วพี่คุยขึ้นมาเรื่อยๆเลยพี่
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเวลเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เกือบตายลดไปอีกครึ่งหัวใจ
โอ้โห
ครับ
ตอนนี้มีใครเจอ
โอเค
sugar cane ยังครับ
ยังเลยครับ
อ่าผมเจอแล้วเจอแล้วอ่า
เนี่ยบัวบัวแม็กบัว
ไหนไม่อยู่ไหน
แม็กอยู่
ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
นี่ไงอยู่นี่เธอนี่นี่นี่บนเขาบนที่เดิมอะที่เธอ
อยู่ในบท
อ๋อ
เออ ตอนนี้เหมือนทำไมเหมือนเห็นกำแพงมันเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ใช่พี่มันจะใกล้ขึ้นเรื่อย
สองมุมเลยอะ
ไหนแม็กแม็กอยู่ไหน
แม็กอยู่ไหนแม็ก
ๆผมอยู่อ้าว ทุกคนไปไหนล่ะ
อ้าว
อะไรแม็กอะไรแม็ก
เมื่อกี้เห็น name tag พี่เหรอ
ไม่เห็นเห็นพี่เป้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมกำลังพยายามไป
เห็นพี่เป้คนละสีดิงั้นอะ
เป้
เห็นเห็นผม
เต้เจเคไง
อ๋อเต้ได้ยินว่าเป้
อุ้ยสามดวงแล้ว
เต้เป็นไร
น้องเต้
ไม่เป็นไรพี่ ไปเดินพี่ค่อย
สะกดจิต
เฮ้ยเต้
ๆพี่อยู่พิกัดอะไรกันนะครับ
อยู่ x ลบสี่ร้อยสี่สิบ z ห้าร้อยหกสิบครับ
อืมไม่น่าโดดเล่น
ยังไม่ได้ทะยังไม่ได้ทองเอ๊ะ เออถูกแล้ว
มามาสามร้อยแปดสิบได้ไหมครับ
สามร้อยแปดสิบเป็นอะไรอ่ะ Z เหรอ Z เหรอ
อ่า x ลบสามร้อยแปดสิบครับ
x ลบสามร้อยแปดสิบ
อุ้ยหายไปอีกแล้ว
ก็
โอเค
ค่อยพี่ค่อยๆใจเย็นนะ
โหนี่อยู่บนภูเขากันเลยเนี่ยอุ้ยวัวเต็มเลยตีวัวตีวัวตีวัว
ค่อยๆลงแบบปกติดีกว่า
ผมกลัวพี่โดดมาแล้วไม่โดนน้ำ <laughs> ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
ระวัง creeper นะครับ
ต้องการหนังวัว ครับตรงไหนเอ่ย
เฮ้ย creeper
เธอเธอระวัง ต้องการหนังวัวเยอะใช่ไหมวัวอยู่บนภูเขาเต็มเลยอะ
ต้องการ sugar cane ด้วยครับ
ตอนนี้อาหารก็พออยู่
sugar cane หรอ พี่ยังไม่เจอ sugar cane เลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวพี่ไม่เห็นทุกคนแล้วอะ อ๋อเห็นแล้วละตอนนี้อยู่ริมภูเขากันอยู่ตรง Z ห้าร้อยสามสิบครับ
สามสิบไหมห้าร้อยสาม
อยู่บนเขาก็ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้อยู่บนภูเขาละ
โอ้โหระวังนะครับเดินดีๆนะครับ
ลงลงมาเลยครับเนี่ย
ริมเขาอ่ะเธอระวังหน่อยนะโอเค
โอเคอยู่ใกล้น้ำ
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว พี่เห็นผมไหม
airdrop มีของไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแม็กแล้วเห็นแม็กแล้ว
ไหน
airdrop ไม่มีของครับ
ไหน
เออ
เนี่ยพี่เห็นแม็กเดี๋ยวพี่กระโดดลงไป
เดี๋ยวเจอพี่เต้แล้วเจอพี่เต้แล้ว
ปุ๊บ
โดดลงมาเลย
โอเค
โอ้ยเสียว
เธอเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยใครวะน่ะ
เธอลงมาลงน้ำมาเลยโดดลงน้ำอย่าเลยน้ำนะเออ
เฮ้ย แป้งแป้งดีๆนะแป้ง
แป้ง
โอเค
โอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยว
เออ
นุ้ยขอ อ่า
เอาอะไรครับเอาอะไร
นั่นนะครับ
เอ่อ
ขอ sugar cane นะครับ
นั่นนะครับ
มี
อ่า sugar cane เหลือแค่นี้ครับเอาหนังสือไปครับ
ถ้าหนังวัวจะเอาพี่มีอยู่นะ
เฮ้ยเอาไงดีตอนนี้ ของเผาเราเยอะมากเลยดูในกล่องเนี่ย สี่สิบก้อน
ว้าว โอเค เผาเนื้อ
เออขอ lapis นะครับ
ลาพิษอ่ะ
มาพิษนี่มาพิษ
โอเคโอเค อย่างน้อยทีมเราก็มี enchant แล้วเว้ย
ว้าวมี
เอา sharpness หนึ่งใช่ไหมแล้วชุดก็เป็น
ทำให้หน่อยดิ
protect หนึ่งใช่ไหมเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ก่อนก็ได้ ถ้าถ้าทำยังทำ sharpness ไม่ได้เอา protect ได้ก่อนมันจะเปลี่ยน sharpness
โอเค ตอนนี้เธอขอ lapis นะ
เฮ้ยใครทำ sharpness นี่ได้มั่งนะ
แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้ของแป้งใช้เป็น
เดี๋ยวผมดูให้
protect หนึ่งกับ sharpness หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เนี่ยพี่มีดาบสามเล่มทำให้ผมหน่อย
อืม
โอเคขอบคุณมาก
โยนให้แล้วอะ
หกก้อนแล้วหกก้อนแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยค่ะ
Thank you
เอ้าเอ้า
เอารองรองเท้าหาย
พีท
ดาบหายเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ดาบนี่อ่ะ
ครับไปครับมาดาบหายทำยังไงวะ
ล้ำเลิศประเสริฐศรี
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันมาแล้วอ่ะ
มีลาพิษไหมครับขอลาพิษหน่อย
มัน มีครับมีมี
อ่ะลาพิษ
โอเค
เยอะมากอะบอกเลย redstone นะไหม
โดน drop ไปให้พี่บีแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไม่จะให้อะ redstone
ทิ้งเลยครับ
โอเค ครบละ
ทิ้งได้เลยโอเค
มี lapis ไหมครับ
โอเค ลาพีชมีครับอ่ะ
lapis อ่ะ
ไหนน้อง อ่า ไปไปอ่ะ เอาแบ่งกันไปเลย มีเยอะ
อ้าว เข้าตัวพี่บีก่อน
โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ตัดต้นไม้รอนะ
อะไรเหรอ อ่ะ
ลาพิษอยู่ในตัวพี่
เอาออกไปแล้วอ่ะ
อ้าว
อยู่ตัวใครอ่ะ
เทค
อ้าว
อุ้ยอุ้ยน้ำ
พี่
โอ้ย ตื่นเต้น ไม่คิดว่าจะเล่นได้นานขนาดนี้เลยเนี่ย
อยู่ในตัวพี่
คิดว่าตายตั้งแต่ part แรก
เออจริงๆคิดว่าพี่คิดว่าจะมาน่าจะมาตายตั้งแต่คลิปแรกแล้วอะ คือตอนที่คิดกันตอนแรกอะ
ค่อยๆอยู่เป็นกลุ่ม
เราเล่นกันเป็นทีมพี่ Protection
พี่เต้ผมขอลาพิษหน่อยครับ
นุ
ได้ครับ
นุ้ยครับ
นุ้ยเฮ้ยนุ้ยจะทำประตูแล้วเว้ยนุ้ยจะทำประตูแล้ว
ก็ขออำลา กับการจากไปของนุ้ยด้วยนะครับ
เย้
ไปจริงๆใช่ไหมครับ
และนุ้ยก็ได้จาก
อ่า
ผมขอไปดูก่อนแล้วกัน
ไปแล้ว
ฝากที่เหลือด้วยครับ
โอเค
นะ
โอเค
ลาก่อนนะ
เอาเว้ย ขึ้นชื่อด้วยอ่ะ อ่า ของเราก็มีชื่อเหมือนกัน
<laughs> ไปคนเดียวพอส่งตัวแทนไป
<laughs> เฮ้ย แต่นุ้ยตาย
ไปรีบ
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
ขึ้นชื่อตอนตายปะ
ขึ้นดิชื่ออะตอนตาย
ไม่หมายถึงเราก็มีขึ้นชื่ออะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ อย่าเลยนั้นเก็บไว้ที่หลังเหอะ เออ
อ่าเราต้องเก็บไว้ อี พี สุดท้าย
ใช่ อย่างน้อยเราขอให้ตายตอนท้ายก็ยังดีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ
ไม่ว่างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนมันซ้ำกับ portal ที่คนมาแล้วอะครับ
อ้าว
อ้าวแล้วถ้าไม่ใช่เปิดเข้าไปอีกแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เจอ
โอ้โห นี่คืออะไร
โอ้โห
โดนยิงโดนลุมเหรอ
นี่วับมาไหนเนี่ย
โอ้โห ใหญ่มาก
เข้าไปอีกเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะมาโผล่ที่นี่
พี่พี่พี่ครับเตรียมของมาเลย แล้วโผล่ไม้พร้อมผมมากับมาผมเลย
เข้าไปในเหมืองเลยเหรอ
จะดีเหรอ
โอเคโอเค
เข้าไปใน
มาเลยมาเลยแบบวับวับมาแล้ววับกลับเลยพี่
เฮ้ยเอาไอรอนไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงรอก่อนนะ
เออ
คือในตอนนี้ข้างในมันอันตรายมากเลยเหรอ
ตัวสอง
นุ้ยอยู่พิกัดเท่าไหร่อ่ะ
เอออย่าเพิ่งมาแล้วกัน
เดี๋ยว
อ้าว
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มา โอเคโอเค โอ้ย
คุณขึ้นมาหาพวกเราได้ไหมล่ะเพราะว่าแถวนั้นผมว่าน่าจะมีคนอ่ะ
เออผมอยู่ตรงดินแดนมหัศจรรย์เออข้างบนฟ้าครับ
ดินแดน
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวนะ
มหัศจรรย์
<laughs> ลึกล้ำ
โอเคมาแล้ว
มานี่ตรงไหนครับ
อันนี้แอดมินนี่ ที พี มาเลย คือเราอย่าสร้างตัวนี้เราทำลายประตูทิ้งก่อน
ไม่ใครทำ
ได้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 
อ๋อเขาไม่ให้สร้างประตูตรงนี้เหรอ
เอวิลต้องใช้อะไรทำ
มาไม่คือถ้าเกิดมันสร้างแล้วมันไปโถที่จุดศูนย์ศูนย์ไงครับ
อ๋อ โอเคโอเค
เฮ้ยจุดสูงๆก็จุดดีที่สุดเลยดิ
ไม่แต่แต่แอดมินเขาผมว่าไม่ให้ไม่น่าให้ไปนะครับ
อืม
แอปเปิล drop หน่อยแอปเปิลนี่พี่เออเจอทองกันบ้างยังอ่ะ
ไม่
อืมเจอเจอ
ยังเลย
เออพี่ก็ไม่เจอทองเลยอ่ะ เราจะมีแอปเปิลทองกินไหมอ่ะ
เดี๋ยวรีบไปลงถ้ำเลยดีกว่าพี่
ไม่เป็นไร
ลงไหนนะ
อ่ะหาทำดิ
โอเคปะ
หาถ้ำ
ไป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 
เนี่ยทำอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ว่าต้องไปไกลกว่านี้ตอนนี้มันอันตรายอ่ะมันมันใกล้
อาหารเอามาหมดแล้ว
อ๋อ
border ด้วย
ใช่ไหม
มันใกล้ border นะ
ใช่ใช่
โอเคงั้นก็ไปเลยพี่ตามละตามตามตาม
ใครนำเอ่ย
โนนซอส
นั่นไงน้องแม็กไง
ระวังตกหลุมรักนะเอ้ยตกหลุมนะ
ระหว่างทางก็ตีไก่ไปด้วย
Let's go let's go
อ้าวไปไหนกันนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออนุ้ยมาถึงแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ไปรับพี่ไปรับ
เฮ้ย
นี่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 นุ้ยนี่นี่นี่
อะไร
นี่นี่
โอเคกันไหมครับ
โอเคปะ
แป๊บนึง
ตกใจ
เฮ้ย Enderman หรือเปล่า
เจอทอง
Enderman
โอ้น้องแป้งนี่ดูแลพี่ดีมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
จ้างบล็อกให้ขึ้นด้วย
อ่า
งอ
อาหารก็โยนให้
น้องเขาต้องมาดูแลอ่ะ
เหมือนเป็นหมาไงไม่รู้
<laughs>
ตอนแรกก็พูดซะอย่างดี
ทำไมเออตอนแรกยังเพาะอยู่เลย ตบท้ายซะเละเลย
เฮ้ยนี่ไงถ้ำ เนี่ยถ้ำ
ตอนนี้เลยก็ได้นะ พี่ข้างบนมันมีทองด้วย
ตรงนี้มีทรายด้วยอะ
เออ
อุ้ยแต่มัน
เฮ้ยมีคนวางบล็อกไม้ไว้ได้วางบล็อกไม้ปะ
วาง
วางวางวาง
มีคนวางบล็อกไม้ปะเนี่ย
วางของมันเอง
เฮ้ยทองทองเจอทองไปเก็บไปเก็บ
อ๋อโอเค
โหมืดอะ
ไอ้บนนั้นเราจะขึ้นไปเอาวะนะทองอ่ะ
เอาเอา
โอเค
ผมโลภมาก
นี่ทองอุ้ยเต็มเลยนี่ขุดเลยขุดเลย
มันหายากอะเนาะยังไงก็ต้องเอาล่ะ
อ่า
โอ้ทอง
โอเคเคเดี๋ยวเข้าไปขุดด้วยเข้าไปขุดด้วย
เดี๋ยวขุดให้ สร้างสร้างตีเลยสร้างตีเลยสร้างเตาอะไรให้พร้อม
สร้างเตาโอเคเดี๋ยวสร้างให้
มันอยู่ใกล้ border เปล่าแถวเนี้ย
ไม่ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ
อ๋อใกล้แต่ว่า
อ่ะเผาให้ด้วยนะครับโอเคผมเผาแล้ว
ไกลกว่า ตรงนั้นนิดนึง
ได้เตาเผาแล้วเหรอโอเค
โอ้ยสเกลพี่ตัน
เอ้ย
อะไรสเกลไปด้วยเยอะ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 ถอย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  โอ้สองตัวเลยอ่ะโดนหนักอยู่น่ะ
ลุม
เฮ้ยเอ้าไม่ขุดหรอเนี่ยโอ้โหเราเจอ diamond กับเขาบ้างแล้ว เย่
ข้างล่างก็มี skeleton อ่ะ
ไม่ใช่ diamond เพชร เฮ้ย
ไปต่อ
ทอง
ไหนอะ
ไม่ได้
Diamond ก็เพชรนี่ครับ
ทองทองพี่ทองทอง
ทองโอ้ย
อ๋อ
อะไรของพี่วะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วแล้วนี่นี่นี่เฮ้ย เอานะ
ตีตีเอออือหือ
เอ้ย
งอ
อ๋อเต้เจเค
ไม่ได้เตเจเคต้องบอกว่าแป้ง
น้องแป้ง
อ๋อแป้งเหรอ โอเคเดี๋ยว อันนี้เราอยู่ไวที่
อ้าวถ้ำนี้
โอ้โหโอ้โหแมงแมงมุม
โอ้โหหมอแมงมุม
แต่เหมือน
อ้าวถ้ำเดียวกับไอ้ศูนย์เจ็ดนี่ว่ะ
เราอุ้ย
รู้สึกว่าพอขุดลึกไปแล้วมันไม่เหมือนไม่เจอแร่ดีๆเลยเนาะแต่สูงๆอาจจะเจอแร่ดีๆ
ขอต้ม
อืม
โอ้ยแมงมุม
อืมอืมอืม
เออแมงมุม
อุ้ยมันไต่ไปด้วย
โอ้ยบอส
โอ้
อืม
เกือบ
เปิดเปิดสักไหนเนี่ยเปิดสักไหน
อ๋อไม่ตี
เจอถ้ำใหญ่เจอถ้ำใหญ่
ถ้ำใหญ่ไปดูถ้ำใหญ่กันดีกว่าถ้ำใหญ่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 
โอ้ยแต่มีเสียงซอมบี้ด้วยอ่ะ
ทำใหญ่
ถ้ำใหญ่โอเค เนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำใหญ่
เฮ้ยมีใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง อุ้ย เต้ครับปักปักท้อที่พี่หน่อยดิ <laughs> ไม่มีตัวแล้วอ่ะ
อึ๊บ
หมดตัวแล้วโอเคขอบคุณครับ
ทางไหนดีวะพี่ขวาซ้ายซ้ายดี
อ่า
ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีดิ
อุ้ย ผมไปขวาเฮ้ยผม
ฮะ
แยกกันเลยไหมพี่
เจอ
อืม
แยกกันเลยใช่ไหมโอเคได้
แยกเลยแยกเลยตรงนี้แหละเพื่อความเพื่อความ
ได้ได้ได้ อันนี้อุดรูดีกว่าเดี๋ยวตกกัน
โอ้ทองทองเห็นไหมบอกแล้วว่าดี
เออดีดีดีแล้วดีแล้ว
อุ้ย
ต้อง murder ด้วยนะครับ
เสียงซอมบี้นะโอ้มีซอมบี้ตัวหนึ่งตรงนี้
ทำดีทำดีทำดี
มี creeper ด้วยอ่ะโอ้โหซอมบี้สองตัวเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ
เจเคไปไหน
เจเคชอบไปที่มืด
ตอนนี้ต้นชาร์จอยู่กับใครอะครับ
พี่ตามผมมาปักทอดให้ด้วยนะ
น่าอยู่กับน้องนุ้ยปะ
ไม่ทองพี่ขุดทองข้างบนนี่ก่อน ผมไปดูก่อน
โอ้ซอมบี้สามตัวเลยอ่ะข้างหลังเราอ่ะทุกคนระวังนะ
enchant อยู่กับใครครับตอนนี้
โอเค
ลงดีกว่าลงดีกว่าลงดีกว่าไม่อยู่แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เออตัว enchant อยู่กับใครครับ
อยู่กับผมอยู่กับผมเดี๋ยวผมไปวางให้
อุ้ยได้ยินเสียงซอมบี้
ผมไม่เป็นไร
ใช่ซอมบี้ตามหลังมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจออาบาดอนไหม
เอ้ยซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาบาดอนอาบาดอน
เอาพิกัดอามาดอน
อับรอนคืออะไรวะ
อาบรอนไมล์เหมืองล้างปะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปรับเดี๋ยวผมขึ้นไปรับ
เอาไว้ทำโต๊ะเอนชาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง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 ติดพิษสไปเดอร์
เฮ้ย หายไปอีกสองดวง
เต้
อะไรพี่ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ไม่เสียวว่ะ <laughs> เสียวว่ะแม่ง
อะไรคือการเอ่อถือ flint and steel แล้วเผาไหม้ตัวเอง
มีไม่มีน้ำเหรอครับ
ลืมพกครับลืมพกถัง
เออว่าถังน้ำใช่
พี่พาผมกลับทางเดิมหน่อยดิ
เต้โอเคเดี๋ยวนึง มามามาตามมา พี่จะเป็นผู้นำให้
เดินต้องอัน หายไปห้าดวงแล้ว
มา แล้วเราก็จะรอต้องรอแอปเปิลทองเดียวใช่ไหม
อยากหาอีกดวงปะ
พี่พี่ต้องรีบฟาร์มทองผมเดี๋ยวผมมีผมมีแอปเปิลทองอยู่สองลูกอะตอนเนี้ย
เต้ระวังซอมบี้
เอ้ย
โอ้ยหายไปดึงดวง
มามาทางนี้มาทางนี้
<laughs> เราจะมาหายอะไรกันแบบนี้จริงๆ
ทุกคน คือเราจะมารอดหรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวเต้หลง
โอ
อ้าว โอ้
้
โหเล่นมาหกสิบนาทีแล้วเนี่ย